ทำไมคุณยังท้อแท้ใจอยู่ นี่คือข้อความที่อ้างอิงมาจากพระธรรมสดุดีบทที่ 42 ข้อ 5-6 เราจะมาดูด้วยกันว่าเราจะเผชิญหน้ากับความท้อแท้ใจได้อย่างไร รวมถึงกลยุทธ์ที่พระคัมภีร์ให้กับเราในการหลีกหนีความท้อแท้ใจนี้ จิตใจของข้าเอ๋ย ไฉนจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายอยู่ภายใน จงหวังในพระเจ้า เพราะข้าจะยกย่องพระองค์อีก ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข้าแต่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์ฝ่ออยู่ภายใน เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงระลึกถึงพระองค์ จากดินแดนแห่งแม่น้ำจอร์แดน และภูเขาเฮอร์โมน ตั้งแต่เนินมิซา สดุดีบทที่ 42 ข้อ 5-6 พระธรรมตอนนี้ยกคำถามที่สำคัญสำหรับฉัน และพวกเราแต่ละคนมาก ดังนี้ จิตใจของข้าเอ๋ยไฉนจึงฝ่ออยู่ ขอให้เราใช้เวลาสั้นๆด้วยกัน เพื่อคิดและตอบคำถามนี้ดูนะคะ มันดีมากที่จะฟังความคิดของตัวเอง ฉันเองก็ทำแบบนั้นประจำ แต่ขอให้คุณถอยหลังออกมาจากเหตุผลส่วนตัวมากมายของคุณ และถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงคิดอย่างนี้ นี่เป็นความคิดที่ถูกต้องใช่ไหม พระคัมภีร์บอกกับเราว่า ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ ผู้ทรงยอมทนต่อการคัดค้านของคนบาป เพื่อท่านจะไม่อ่อนล้าและไม่ท้อใจ ฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 3 อย่าให้ความท้อแท้ใจตั้งรกรากในคุณ พระเยซูทรงแบกรับทุกสิ่งไปแล้ว รวมถึงความท้อแท้ใจด้วย ฉะนั้นเราสามารถยืนขึ้นอย่างมีชัย ในการเผชิญกับการทดลองที่เรียกว่าการท้อแท้ และการยอมแพ้ได้ เมื่อชีวิตทำให้คุณท้อใจ และดูเหมือนมันกำลังจะโจมตีคุณ พระเจ้าตรัสว่า จงกล้าหาญเถิด แต่ถ้าไม่มีใครพูดสิ่งนี้กับคุณเลย ฉันจะพูดกับคุณเอง จงกล้าหาญ มุ่งไป อดทน จนจบการวิ่งแข่งในชีวิตนี้ด้วยกำลังจากพระเจ้า คุณคือการอัศจรรย์